ไปจังวันนี้ งั้นงั้น เร่งเครื่องรอเลย
เฮ้ยทำไมเขาเร็วจังเลย
เอ้ยคุณครูเร็วมากเลยเว้ยเอ้า เอ้าเอ้า จมเลย โอเคครับคุณผู้ชมทุกท่านเลยครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมแห่โรงเรียนกันนะครับโอเควันนี้แล้วก็มี คนที่จะมาเล่นกับพวกเราด้วยก็คือเพื่อนผมกับน้องผมนะฮะ น้องสุดเกเรนั่นเองโอเคตอนนี้เราก็ จะมาแหกคุกกันเนาะเออซึ่งตอนนี้ครูกำลังหลับอะครู คุณครูที่พุงย้อยๆหน่อยฮะ นอนหลับอยู่เดี๋ยวเราจะเริ่ม ภารกิจการหนีกันเลยโอเคตรงนี้เป็นช่องแอร์แล้วก็ต้องรอช่องแอร์ขนาดบึ้มๆไปนะฮะ
Okay.
ไปแล้วก็ต้องใช้เก้าอี้เนาะ วางต่อโต๊ะขึ้นไป
เดี๋ยวหาไขควงก่อน
ไม่ต้องใช้หรอกมั้งไป ตามมาตามมาตามมา
โอ้ยขาหัก
โอ้ โอ้ มาเร็ว
ดูดูดูผมกระโดดแบบ easy easy
โอ้ว้าวไปเถอะปะ รีบไปรีบไปเดี๋ยว เดี๋ยวครูจะตื่นก่อน ว่าถ้าครูตื่นปุ๊บเนี่ย มีสิทธิ์โดนพักการเรียนแน่นี่ เอ้ยอันนี้ปุ่มอะไรน่ากดดีนะ อ๋อปุ่มโอ้ยผมล่วงเฉย ขึ้นไปใหม่เลย กดไปแล้วก็เดินไปเห็นไหมคือมันจะลอยขึ้น
อุ้ย อู
โอ้ลอยได้ด้วย อู้ ตามมาเร็วตามมาเร็ว
เอาเอาผิดทาง
เราก็ต้องขึ้นไปข้างบนตึ๊บ โอเคตรงนี้มีปุ่มให้กดด้วย
อ๋อ กดปุ่ม
โอเคกดไปเลย
เคารพเคารพ
ฮะ ไปยังไงเนี่ย
เอาไป
เออไม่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 ช่วยด้วย อ๋อนี่ไงผมขึ้นไปก่อนนะ ไปละ <laughs> โอเคเราเดินท่อไปนะฮะเดินตามท่อไปนะฮะโอเคเราอยู่ในห้องเก็บของอะตรงนี้มีของเต็มไปหมดเลยเยอะแยะ
นี่ นี่นี่นี่ใช้นี่ใช้นี่
อะไรอ่ะ
เอาผิดด้าน
เอาใช้อะไรมองไม่เห็น โอเค
เอาไปใช้บันไดสิ
อ๋อนี่ไงมีช่องแอร์นี่มีปุ่มด้วยปุ่ม respawn โอเคเราจะใช้อันนี้ไปแล้วกันนะฮะไปขึ้นไปเลยฮะ ปั๊บปั๊บคนมาช้าก็รีบมานะฮะ เออ ใช้นี่แล้วกัน เอ
ถ้าครูมาตัวใครตัวมันนะครับ
โอ้นั่นเด็ ขึ้นไปยังอ๋อนี่ไงบันไดมีบันไดก็ไม่ใช้ สุดยอดจริงๆ
เฮ้ย
ชึบโอเคเอาขึ้นไม่ถึง
ผมโดนครูตามช่วยผมด้วย
โอเคตอนนี้เราลงมุดท่อลงมาแล้วนะ
ช่วยด้วย อ้า
โอเคตรงนี้ ตอนนี้เราออกมาจากคนห้องคุณครูนะคุณครูยังหลับอยู่เลยนะฮะ
ไม่ใช่ละ
โอเค
Bank Bank <laughs> โดนจับ เชื่อใจผมมาทางนี้
เอ้ยคุณครูตื่นตื่นเต็มเมื่อไหร่วะไอ้ คุณครูคุณครูอ้วนขนาดนั้นวิ่งได้ไงขาคุณเล็กขนาดนั้น
กุญแจอยู่นี่ Bank กุญแจอยู่ทางขวาขวา Bank ไม่ใช่
ว่า โอ้ไม่นะครู
ตัวใครตัวมันแล้ว <chuckles>
ครูตามมาแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
ครูตามมาแล้ว เอ้ยคุณเจคุณเจอยู่ไหนอะ
กุญแจผ่านมาเมื่อกี้เอง
เอาเขาก็ต้องเดินวนกลับไปดิ คุณเจเนี่ยนี่ไง คุณแจปั๊บโอเคเราหยิบได้มาแล้วครับคุณครูตามเราติดๆเลยอะวิ่งอย่างไว โอ้โหโอ้โห ตามไม่หยุดเลย โอเคเรามาถึงแล้วฮะกดปั๊บไปฮะ โอเคคุณครูตามมาไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้วตรงนี้มีโรงยิมด้วยทำไมโรงยิมอะไรมาอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหคือถ้าเราตกลงไปนี่เรา อาจจะตายได้เลยนะเออตายนิ่งๆ
ตายไม่ตายดูนะ
โอเคแล้วก็ขึ้นไปปุ๊บ โอ้ตรงนี้น่าจะกระโดดได้ตึงตึงป๊อปโอเค
ว้า
เราก็เดินบนแท่นอะไรไม่รู้ไป
เอาเอาผ่านด้วย
ตึ๊บ ตึ๊บ ปลากลัว obby ง่ายๆฮะ ก็แบบมีอันนี้ให้ปีนป่ายขึ้นไป แล้วก็มีเออกระสอบทรายฮะที่ขยับไปขยับมาอยู่เออโอ้โหเต็มหน้าผมเลยโอ้ไม่
โอ้ง่ายๆเอ้ง
โอ ง่ายตรงไหนเมื่อกี้โดนที
อ้า
<laughs> พูดเองนะว่าง่ายเอ้าโอ้ โอ้มันสั่นอ่ะ
โอ้ง่ายๆ Bank อ้าว
มันสั่นได้
นี่จะกลัวอะไร
โอเคผมรอดแล้ว
Bank นี่นี่ดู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 
โอ้ไม่มันไม่ถึงอ่ะ ไปใหม่ครับไปใหม่ ปึ๊บถึงแล้วโอเคสวยงามครับ โดดไปถึงถึง ถึงแรงขึ้นปึ๊บโอเคถึงด้วย โอเค ปั๊บ
ว้า
เดี๋ยวขึ้นบันไดไปแล้วฮะ ตรงนี้อะไรอ่ะ เอ้ยตรงนี้มีบาสด้วยครับบาสมีลูกบาสด้วยเอาค่อยทำอะไร อืมเหมือนเราต้องโยนให้มันเข้าใช่ไหม โยนไม่เข้าอ่ะ
กระโดดยากจังเลย
โห วิธีหนีเรียนก็ต้องทำอย่างนี้เหรอโอเคไป เฮ้ยคุณครู
เรา
ไม่เจอครูปอนมาถึงยังเนี่ยเจอครูอยู่ข้างหน้าเขาดักเราอยู่
ว้า
โอเคตอนนี้เราก็ผ่านมาจากห้องยิมแล้วนะฮะตอนนี้เราก็เจอกับครูที่ดัก นะครูเราอะครูชอบดักไงไหม ตอนนี้ครูก็นั่งยืนอะไรสักอย่างไว้ดู
นี่ดู ไม่ต้องกลัวหรอก
มิวเชเหรอเฮ้ยเฮ้ย
ว้ามันมา
ระวังเรา มาแล้วไปแล้วจ้าเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่
ทำไมมันวิ่งเร็วจังเลย
พีซ เฮ้ยมันเห็นผมช่วยแล้ว
มันวิ่งเร็วจังเลย
ไม่มันก็ช้าเหมือนเดิมอ่ะช้ากันช้าอย่างกับเต่าอ่ะ นี่คุณครูติดแล้วเห็นไหม
ห้องน้ำชั้นอันที่สองแน่นอนเชื่อใจผม
ครู ครูตามไม่ทันเลย
เออตามไม่ได้ละสิ
อืมเราต้องหาทางออกอะนะ
อือ
เฮ้ยโอ้โหคุณคุณครูทำอะไรเนี่ยคุณครูเอาไม้มากั้นไว้เลยนะฮะครูโหดไปไหนเนี่ย ไอ้ เอ้ยเอ้ยไม่ไม่
ชั้นสองแน่นอน
ไอ้
ใครเมื่อกี้ใครตายต่อหน้าเมื่อกี้ใครตายต่อหน้าครับ
โดนครูจับ เมื่อกี้โดนครูจับเออ ขึ้นไปขึ้นไปโอเค ฮ่าฮ่าคุณครูตามมาไม่ได้
เอาผิดทางเอาผมหลงทาง
โอเคเราก็มุดมุดช่องแอร์ไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยเราก็เจอกับลูกบาสนะ หยิบได้
นี่ผมแม่นผมแม่นเชื่อผม
ไว้ทำอะไรอ่ะอ๋อนี่เหรอ
ผมแม่นผมแม่นเชื่อผม
ปังเลย ปาบ ผมมันกว่า
เอ้าไม่
โอเคแล้วก็ลงมาปั๊บ แล้วก็เจอกับอุ้ยอุ้ยพัดลมอุ้ย
อุ้ยเออหัว
บนหัวพัดลมมีเลเซอร์นะฮะซึ่งพอเราโดนเราก็น่าจะตายอย่างเงี้ย
ไม่ตายเชื่อผมไหมเนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูเลย
โอ้โห คุณครูโรงเรียนนี้โหดเหลือเกินนะฮะ
ใคร
โอเคป่ะเข้าไปในท่อมุดท่อเหมือนเดิมนะเพราะเราคือ imposter โอ้ลงไปอึ๊บโอเคไม่มีครูเนาะ โอเคลงไปเรื่อยๆเลยตึ๊บ อืมมายังมามามา
ไม่น่าปลอดภัย
เฮ้ยเสียงกระดิ่งเฮ้ย เราออกมาจากตรงนี้อะตรงนี้เราน่าจะอยู่ที่ เอ่อโรงอาหารใช่เปล่า โอ้โรงอาหาร
เฮ้ยมีของมีของอร่อยด้วย
ใหญ่มากเลยครับที่นี่ โอ้ใช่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 มีเครื่องดื่มสุขภาพ เครื่องดื่ม
อู้อู้ อีด
โอ้โอ้โอ้ดื่มแล้วดีดเลยอู้อู้ดื่มแล้วดีด
อา
อู้มีคนล่วงลงไปแล้ว โอ้ดื่มแล้วดีดแล้วตรงนี้โอ้โหวิ่งเร็วมากโอ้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  วิ่งโคตรไวเลย speedrun โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้รัวรัวรัวครับ โอ้เร็วมากเร็วมาก วิ่งไม่หยุดเลย พอหลังจากกินก็ดีดขึ้นไปทันทีนะฮะ
อ่า
โอ้โอ้โอ้
ผมขาหักตาย
โอเคฮะผมรอดแล้วฮะโอ้โหเลยออกมาฟะดังเลยนะเนี่ย
ขาหัก
เฮ้ยเขาจะแข่งรถกับเราเหรอ มาดิครับก็มาดิครับ ไปจังวันนี้ นั่นนั่น เร่งเครื่องรอเลย
เฮ้ยทำไมเขาเร็วจังเลย
เอ้ยคุณครูเร็วมากเลยเว้ยเอ้า เอ้า จมเลย ไปไปรอไปยาวไป รถมันแรงครับน้องๆนี่คุณครูยังขับตามไม่ทันเลยนะฮะ
เมาส์หาย
แรงขนาดนี้ครูยังขับทันไม่ทันนะ โชว์โคตรแรงอะโคตรแรงครับโคตรแรง งั้น นี่ เฮ้ยครูตามมาแล้ว รถเร็วกว่านี้
Bank เมาส์หาย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเคฮะโอ้ย เฮ้ยใกล้จบละเฮ้ยเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับผม ใกล้แล้วนิดนึงโอเคถึงแล้ว โอ้ไม่นะ โอ้ไม่นะคุณผู้ชมตอนนี้เพื่อนของผมโดนคุณครูจับไปห้องปกครองเรียบร้อยแล้วทั้งสองคนเลยนะฮะตอนนี้เขาไม่สามารถกลับมาที่นี่ได้อีกต่อไปเหลือแค่ผมคนเดียวที่ผมรอดนะเนี่ย เขาได้หายไปตลอดกาลแล้ว คุณครูอยู่ด้านหน้าเรา แล้วก็ เอ้ย วัดไฟเหรอ ไอ้วัดไฟวัดไฟเฮ้ยเฮ้ยโดนคนคุยเฮ้ย วัดไฟ เฮ้ยวัดไฟโอ้ปุ่ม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 ตอนนี้เรายิงอะไรอยู่ไม่รู้นะ ปั๊ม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 มีขนมบอไฟ ตุ้ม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 คุณครูตายยากมากเลยนะโอ้โห โอ้ยคุณครูหมุนด้วยโอ้โหปืนคุณครูยิงหนังสือออกมาด้วยอ่ะ ตายตายตาย เออเออ โอเคเรียบร้อย คุณครูตายครับ โอเค โอเคครับผู้ชมเราหนีได้แล้วเย้ แต่เพื่อนผมก็โดนคุณครูจับไปห้องปกครองเรียบร้อยแล้วฮะ มันเป็นสิ่งที่แย่มากเลย
One eternity later.
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละนะฮะโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายเย้